เมื่อวันที่ 19 กันยายน นางจันยารักษ์สาธิตกิจท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรปราการได้เป็นประธานพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการออกกำลังกายและกีฬาเพื่อมวลชนจังหวัดสมุทรปราการประจำปีงบประมาณ 2566 ณ บริเวณอาคารสนามกีฬามหาวิทยาลัยหัวเฉียว ตำบลบางโฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีอาจารย์ฉลองแขวงอินรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเจ้าของพื้นที่เป็นผู้กล่าวรายงานพร้อมให้การต้อนรับ นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากอาจารย์ชิดชนกสิทธาณศักดิ์ผู้อำนวยการสำนักพิมพ์พัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยหัวเฉียวได้ให้เกียรติมาเป็นพิธีกรสำหรับทีมผู้ลงแข่งขันโดยกิจกรรมได้จัดให้มีการแข่งขันแอโรบิกแดนซ์สำหรับนักศึกษาและ line dance สำหรับประชาชนโดยมีบรรดานักศึกษามหาวิทยาลัยจากคณะต่างๆรวมถึงกลุ่มสตรีจากตำบลบางพลีตำบลบางโฉลงและตำบลบางปลาได้ร่วมลงสมัครจนครบจำนวน 10 ทีม สำหรับกิจกรรมที่ทางสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดจัดขึ้นเพื่อมุ่งเน้นให้นักศึกษาและประชาชนได้ออกกำลังกายและยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนในทุกช่วงวัยได้แสดงออกโดยการเล่นกีฬาและยังเป็นการรณรงค์เชิญชวนให้ประชาชนทั่วไปได้ใช้เวลาว่างในการออกกำลังกายกันอย่างสม่ำเสมอ สำหรับทีมที่ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสภาวัฒนธรรมอำเภอบางเสาธงนักวิชาการชำนาญการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการและคณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติทีมชนะเลิศก็จะได้รับรางวัลจำนวน 5,000 บาทรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้ 3,000 บาทและรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้ 2,000 บาทตามลำดับ